นี่ค่ะ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา นี่คือโฮงฮำ ไก่งวง ต้นหมากม่วง ข้าวบ่งามเลยค่ะ ปีนี้ไม่ได้กินข้าวหรอก ไปค่ะ ไก่งวง ไก่งวง โฮงฮำ เพิ่นเอางัวมาไว้นี่ เก็บหมากพริก งัวควายเป็ดไก่เพิ่นค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ้น เฮ้ย อายหยังเบิ่ง นี่ ป๋ามานั่งกึ่งตดอยู่นี่ <laughs> งัวควายเป็ดไก่เพิ่นอยู่โฮงฮำทางลุ่มพี่ค่ะ กือหนึ่งพี่น้อง เบิ่งนะคะ สิให้เบิ่งผักหอม ลายซ้ายผักหอมเพิ่น โอ้ย เสียงหยังพี่น้อง ได้ยินอยู่หั่นนี่ ตอด แหว แหว จะกินอะไร ควายคือมีแต่ตัวพี่ๆ แท้ตา <laughs> เพราะว่ามันกินง่ายอยู่ เฮาว่าอยู่ เฮาอยากเลี้ยงควายเด้ มันจังกินง่าย มันพี่ เฮาเลี้ยงงัวแล้วมันกินยาก มันเลือกกินน่ะ นี่ไง งัวควายตัวนี้ พ่อมันท้องบ่นั่น สามตัว อะไรคุณควาย อะไรจ๊ะ สวยสวย ตัวผู้ตัวแม่เบิดบ่นี่ เอามันคืองามแท้ เน้อ คุยขนาด ควายเจ้าคือมีตัวงามแท้ตา อีหลีเด้ ฮะ เด้อ บอกคุยขนาด บ่ได้เตี้ยบ่ได้ตัน สูงใหญ่ อุ้ย ควายคืองามแท้ ไปเก็บ นี่อะไรนี่ บ่อปลาคือบ่อกบนี่ นี่ละบ่อกบ โอ้ย มาห่อดี เห็นบ่เต้นออกดอก โอ้ย มันไม่มีอะไรเข้าไปหรอก ก็คือกันตัว ไปดูบ่อกบป้าป๋ากัน เป็นยังไงบ่อกบป้าป๋าเนี่ย โอ้ มีกะละมังน้ำด้วย ไหนดูสิ โอ้ โตใหญ่แหละ โอ้ย มันนั่นดีแท้ เพิ่นเอากบใหญ่มาเลี้ยงให้ได้นี่พี่น้อง <laughs> เอากบใหญ่มาเลี้ยงเลย เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ ของเฮาก็หลายอยู่เด้อกบเฮา เศรษฐกิจพอเพียง เบิ่งต้นแค แคป่าเด้อพี่น้อง กบอ๊อบๆ เจ้ากบอ๊อบๆ โล่งกบเพิ่น โอ้ย เอากึบไปแยงเงียบอย่างดี มันตอนนี้มาเฮ็ดคักแท้เว้ย ผู้ใดละเฮ็ดให้ เมียบ่ โอ้ย <laughs> สิแม่นเอาน้ำขี้สีกให้มันอยู่เว้ย บ่ปานนั่นดอกตา บ่ปานนั่นดอกกา เกลือโลดมันก็กินอยู่ กิน มันบ่กล้ากิน คนหนีมันก็กิน คนไว้มันก็กิน เอามาไปแยงตรงเนี่ยสิ มันมาสีแต่อันนั้นไปนำขี้ดิน ขี้กบ โอ้ย เฮาเอาใส่ขี้ดินไปเลย มันสิหมุนไปใส่ ของเฮาฝังกระเบื้องนั่งครึ่งหนึ่ง เบิดแล้งเบิดฝนคือกัน ฝังกระเบื้องครึ่งหนึ่ง กบตัวใหญ่ๆ กบตัวใหญ่ๆ เราไปเก็บพริกกัน ถ้าเราหอดเอาพริกได้ค่ะ เลาะเบิ่งบ่สุหม่องก่อน เห็ดปวกบ่ออกบ่ มีปลาอยู่นี่ คือบ่เลี้ยงปลาล่ะ คือบ่เอาปลามาลงล่ะ ดี อ้าว เขาคืองามแต่พ่ออยู่นี่ นี่เขาเอาเอียนี่ อ้าว ของเรามันคือเขียวแท้พ่อ วิ บ่แม่นดอก ละออยปุ๋ย เพิ่นบ่ได้ออยปุ๋ยเด้อนี่ โอ้ย หมากพริก เสียดายค่ะ ก็เลยมาเก็บนี่ค่ะ สวนหมากพริก เบิ่งค่ะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา เบิ่งค่ะ นาสุดลูกหูลูกตา เขาก็เป็นสองวัง ตัวสีเขียวกับสีเหลืองนะจ๊ะ เบิ่งพุ้นค่ะ สุดลูกหูลูกตา นาข้าว บ่ทันละฮอดสวนหมากพริก เลาะไปก่อน นี่หมากพริก มีบ่น้อ บ่หลายค่ะ แต่ว่าก็พอได้เก็บ มันสุกเนาะ เฮาเก็บหมากพริกกันก่อน พริกมันจะสุก โอ้ย คือเป็นอยู่ลุ่มนี่ กำลังเป็นดอก อีหว่า นี่ก็ให้ไก่กิน เดี๋ยวไก่มากินหมดไม่ได้นะ ชึบ ลูกมันแดงๆ หมากสุดมันละ ปลอดสารพิษค่ะ พริกที่ริมสระ ปลอดสารพิษมากๆ จนหญ้าขึ้นนะคะ บ่ค่อยได้มาเบิ่ง เพราะว่าเด็ด เหมือนจะทิ้งให้มันเกิดปีหน้าไปละ พริกลาวค่ะ แซ่บ บรรยากาศริมสระ โอ้ย เพิ่นเกือไก่เกือเป็ดเพิ่นพุ้น คุณตา นี่ก็ย่างนำหลายๆ พุ้น ลูกน้องเพิ่น เบ้ย เป็ดไก่ ย่างนำหลายๆ ไปค่ะ เฮาขึ้นเมือกัน พอแล้วนะคะ ได้เวลาขึ้นเมือแล้ว เมือเฮือน ตัวนี้อยู่ทุ่งนานะคะ โฮงฮ่ำ ชีวิตบ้านนาน่าอยู่มากเลย โอ้ ปลาบ่อน บรรยากาศดีดี โอ้ย ปลา จากแนนซี่ก็สิเมือบ้านแนนซี่คือกัน ว่าจะเกือปลานะคะ เขาพ่อก็งามๆ นู้นที่ว่าเป็นพุ่มๆ อยู่พุ้นนั่นต้นหมากเขียบนะคะ เออ หมากน้อยนา หมากเขียบนั่นล่ะค่ะ บ้านเฮาอีสานเอิ้นบักเขียบ ภาษาไทยก็หมากน้อยนา เขาเพิ่นไฮ่นี่งามดีอยู่ค่ะ สิได้กินอยู่ดอก มีแต่เขาอะค่ะ เฮ็ดเขา ไปเทื่อยามมันสุกนี่ คือจั่งอยู่ภูเขานี่ ยามมันเหลืองสุก กลับบ้านกันค่ะ มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะคะ กินหมากพริกแล้วแล้วค่ะ